กับซอบัดจ้างเนี่ย
เนี่ยไม่ได้พอได้นะจะต้องฝึกนะ
ถ้าคุณได้ในวัดก็ ถือไม้ไฟสองหน้าไปเหมือนละมั้ง นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านในอนาคต อันนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้
ที่อรดูแลที่จะ
มรดก ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก และจะมีพื้นที่ทรงงานของสมเด็จพระกนิษฐาหนึ่งห้องจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ของน่านในอนาคตอีกแห่งหนึ่ง
อาจารย์ครับติดไม่ได้ติดมาก็คือว่าคนก็จะย้ายก่อน
โอ้ไปย้ายครับ ครับ มาทำพิธี วันที่สามกับที่นี่อยู่ครับ
ปีไหมพี่ ก็โอเค
สะพานที่เราจะผ่านเนี่ย
เดี๋ยววันวันนั้น
เรียกว่าสะพานน้ำเข้ม แม่น้ำน่านผ่านนี่นะครับลูกในอดีต เขาเรียกว่าต้องหลง น้ำมันจะหลงเข้ามาด้านนี้อยู่ทำเนี่ย เจ้าสุมนเทวราชขุดให้น้ำน่านเปลี่ยนทางเดิน บ้านพักราชการนี้ออกหมดครับลูก จะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวของ ตามผังและแผนแม่บทของเก่าน่าน เพราะฉะนั้น เขาจะไม่สร้างใหม่เพิ่ม เพราะว่าต้องเตรียมย้ายหมด บ้านอัยการนี้จะออกไปกันทั้งหมด
จะอันนี้เขาดีดบ้านแล้วก็อาจารย์
พอดีครับจะ อีกหน่อยจะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวของน่าน ทั้งนี้ทั้งหมดเลยนะครับป่าไม้ย้ายละ ตรงนี้นะครับตามผังและแผนแม่บทของเรา เพราะฉะนั้น มัคคุเทศก์อย่างเราก็ต้องรู้ผังและแผนแม่บทของน่านด้วยเพื่อจะได้พูดได้ จะได้ช่วยกันดูแล กำกับดูแลงบประมาณหลวงด้วย งบรัฐบาลกลางเนี่ยภาษีโมราษฎรทั้งประเทศทั้งประเกียนเนี่ยลูกมาให้ไผ่เมื่อกินนมนะลูก เพราะมีผังและแผนแม่บทเนี่ยแล้วเราต้องขอบคุณอบตที่เข้ามาทำให้ แผนแม่บทเนี่ยมันเป็นความจริง ขึ้นมาคือแผนแม่บทเนี่ยมันคือ master plan คือรู้ว่าเราจะทำอะไรแค่นั้นเองลูก ใครเป็นเจ้าภาพแต่ยังไม่มีงบประมาณ นะ พอเจ้าภาพแต่ละอันมาทำเนี่ยเขาก็จะให้สถาปนิกไปออกแบบ อย่างอาคารศาลากลางที่เราได้งบเนี่ยเขาแบบมันเสร็จให้ มหาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่เนี่ยมาออกแบบให้ ไม่ได้ออกแบบสเปซสปะนะ มาออกแบบตามความคิดเห็นของคนเมืองน่านทั้งหมด นะไม่รู้กี่ครั้งอ่ะกว่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าครั้งที่เราถามกันเนี่ยนะครับอันนี้ออกหมดนะครับลูกจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ป่าไม้เมืองน่าน อาคารพวกนี้รื้อออกหมดปลูกไม้เสริมเข้าไป จัดเป็นสวนหย่อมสวนอะไรก็ว่าไป มันจะมีพื้นที่ถึงปอด ก็เห็นไหม พอบ้านเมืองมันดีบ้านนั้นแค่นั้นก็เป็นร้านกาแฟละคนมากินกันเยอะนะพอเห็นนะ
แม่แม่แม่
ใต้ต้นไม้แค่นี้เองลูกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่เวลามีเจ้าบุคคลสำคัญเสด็จนี่เวลาเจ้าเมืองน่านฟ้อนฟ้อนฮับนี่เขาเนี่ยแถวไหนครับ
ตอนไหนดีแล้วก็แล้วแต่พื้นที่ที่จะทำพิธีตอนครั้งนั้นนะ ไม่ได้เจาะจงตายตัว เขาถือเป็นเกียรติสูงสุดนะครับที่เจ้านายฝ่ายเหนือฟ้อนรับรับการเสด็จนะ และผู้ชายฟ้อนนะครับลูก
เข้มมาก
เป็นการให้ความเคารพอย่างสูงสุด ถนนสายนี้เรียกว่าถนนพุทธบูชานะครับลูก เพราะฉะนั้นแช่แห้งของเราในเชิงสัญลักษณ์และเป็นเมืองพุทธศาสนา ต้องไม่มีร้านจำหน่ายสุราอยู่สองข้างทางในอนาคตนะครับลูก มีก็ต้องช่วยกัน ตรงนี้ไม่เป็นไรเราถือว่าห่างเป็นชุมชน
ช่วยกันหมายถึงว่าช่วยกันไปกิน และสนับสนุนชุมชน
ให้มันหมดไป
เออสนับสนุนชุมชนเนาะ
แต่ว่าร้านที่เป็นเปิดขายโดยตรงแบบตรงนั้นคงไม่ได้
ผมไม่ยากแล้วนะอาจารย์ จะเป็นร้านกาแฟเป็นโรงแรม
คือคือมันถูกบีบเป็นเป็นร้านกาแฟอะไรได้โรงแรมได้ ร้านอาหารได้ แต่ถ้าจำหน่ายสุราเนี่ยทางวัดเขาขอร้องด้วย เพราะตั้งแต่นี้ไปในลูกเป็นเขตที่ไม่ควรจะมีร้านขาย สุรานะครับ ตั้งแต่ ป้ายเข้าไปตรงนี้ ต่อไปสำนักงานวัฒนธรรมจะย้ายอยู่ตรงนี้นะครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเราจะมีปอดของเมืองน่านอีกที่หนึ่งคือตรงนี้
ที่เขา
กรมโยธาธิการทำตรงนี้คือปรับภูมิทัศน์ทั้งหมด เหมาะที่จะ ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายพวกนี้ ดูนกน้ำ นกเป็ด เนี่ย
ไป
นะต้องขอบคุณกรมทางหลวงที่มาปรับสายนี้แล้วปลูกดอก ทองอุไรไว้ทั้งหมดถ้ามันเหลืองสะพรั่งเต็มแต่ตอนนี้ ดอก
เรืออินเดีย
เหลืองอินเดียนี่เริ่มบานแล้วนะครับ
เรืออินเดีย
กูจักแล้ว
จับดูจักแล้ว
อ๋อเหรอ
หน้าสนามบินหนึ่ง
ใจเจ้าวังผาหนึ่งครัวก็มี
หน้าวังผาหนึ่ง ครัวหนึ่ง ทุ่งช้างหนึ่ง
คนนึงก็ออกเยอะเหมือนกัน
โอ้รอดรอดจะไปหลอดไปกัน ขอบคุณเหรอ
อ๋อ
เอ้ามันภาษาเมื่อกี้กันละลูก
เหรอ เอาดีๆเถอะเหรอ
อ๋อ
ยังไม่แปลงยังไม่แปลงเนี่ย
มันแกว่งก็ต้องพูด ยังไม่จัง
อันนี้โรงแรมเวียงแก้ว
มีก็ครับ
ต่อเติมละ
หอประชุมค่ะหอประชุมก็จะทำหอประชุม
ที่แก
เป็นบอลลูนอ่ะอันนี้
สี่ร้อยคน
โอ
โอ้ใหญ่อยู่
้
ทำใหญ่เลยค่ะ
ม้วนยังไงเนี่ย
มาแข่งเทวราชนี่ออกไปนี่ละ
เออต้องต้องปั๊บต้องหาสีอะไรมา
เวลาส่วนใหญ่กับมาเทวราชไก่
ถึงมันเป็น
เปลี่ยนบรรยากาศ
พอแล้วล่ะเออ ถ้ามาของงานมัน มันน่าออกมาเงี้ยจะถึงเนาะอยู่ในเวียง
ไอ้แม่มึงแทงว่าป้องไว้ป้องเหรอ
ก็จะไม่ถ่ายจะได้ดูเด็ดแถวนะ
เออแล้วบึ้ด
มีมีมีเด็กเขาถ่ายหมดแล้วค่ะ
พอก็รอนไทยเสร็จแล้ว
เด็กเขาถ่ายไว้หมดแล้วค่ะ
บึดแม่มไลายพ่อป้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ น้องเขาถ่ายหมดแล้วค่ะ วัดนี้เนี่ยเขาแค่ที่เล่ามาว่ามีกำแพง
ตอนนี้ไปเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอย่างที่สงสัยก่อนจะอธิบาย ที่นักเที่ยวนะไลน์ถามพ่อมาเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวตั้งกลุ่มให้ค่ะ
ครับ
ตั้งกลุ่มหมู่เฮาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีอย่างได้หารือกัน
ได้ดึงดึงทุกท่านค่ะดึงทุกท่านที่เซ็นชื่อนะคะ
เพราะว่าแขกแขกพ่อมาเนี่ยจะได้ห้องได้บริการอยู่
ครับ
ได้เดี๋ยวตั้งให้
เออเพจกับมีครับนะครับ
เพราะว่าอาจารย์จะส่งไปทุกวันว่า
โดนสลับไหน
เออครอบครัวกับมีครับนะครับ
ว่าที่ม้าแก่
อ๋อ
อันเดียวกันนี่บ่าหน้าออโต้เซอร์วิส
แล้วเจ้าเดียวกัน
ที่ม้าแก่
อันเดียวกันหน้าออโต้เซอร์วิส
ไปทำในเรื่อง เอา
แค่เลยเนาะ
คัมภีร์โบราณเนี้ย
แล้วแต่พ่อ
เอออย่าขึ้นลงนี่เดินเนาะ
อ๋อ อ๋อน่ะ
ที่
โอ้โหยังเร็วน่ะบอกลงเดินน่ะโอ้
เดินก็ดีบรรยายตั้งแต่หน้าเดินตั้งแต่นี้เลยเดินเลยค่ะจะได้บรรยายตั้งแต่หน้าคุณจะมาโฮได้ยังไงมาเรียนหนังสือมาโฮ
เดินก็ได้ไป ฟังเนี่ย ที่เจงเฮาแอล
เอ้ยไป
เดินเนาะ
เดินได้
เดินเดินเดิน เรียนหนังสือต้องเดิน บรรยายเพราะแบบอาจารย์จะบรรยายตั้งแต่หน้าหนักไว้
โอ้มักกะระ มักกะระ
เดินเดินจอดนี่เลยค่ะ
ที่จริงครู ห้ามมือรถอย่างขึ้นเด็ดขาดนะ
เสร็จแล้ว ค่ะดีแล้วค่ะ
เพราะความสั่นสะเทือนของรถเนี่ย
ลุลุงเชื่อทรงลงเสร็จแล้วลุงเชื่อไปรอฮับด้านหลังสวนลูกเนอะ
มันจะมีผล
สวนลูก
จะไม่เหลือกำนะ ได้กินข้าวด้วยกันนะ
เออยามเชิญ
ก็ได้กินข้าวด้วยกันนะม่วนนะ
ยามยามกินข้าวด้วยกัน เราห้ามสวนลูกเลยเนอะเดี๋ยวเราจะจอดด้านหลังเรานะคะ
โอ้ยโอ้ยห่าโอ้ยห่า
สวนลูกก็จะ ถ้าลุงเชื่อได้จะโดนปุ๊บ